อันนี้ ประมาณ 3 ไร่นะครับ ไม้ก็จะประมาณนี้ เล็กก็มีใหญ่ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ หน้าใหญ่ก็จะเยอะอยู่นะครับ ส่วนนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 450,000 นะครับ ซึ่งไม้ใหญ่มันก็ พอสมควร เดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆก่อนนะครับผม อันนี้ติดกับสวนยางนะครับยางไม่เกี่ยว ความสูงของไม้ก็โอเคอยู่นะ มันเป็นป่าทึบอะครับ มันก็เลยต้นไม้ทำให้สูง จำนวนนั้นเดี๋ยว ในหน้ากำลังนับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีเล็กมีใหญ่นะครับ จะระบุไม่ได้หรอกครับว่า ไซส์นี้กี่ต้นกี่ต้นกี่ต้น เยอะ คนสนใจก็ต้องมาดูเองนะครับ เดี๋ยวจะทำ คลิปให้ดูนี่แหละนะครับ ท่านจะได้เห็น ราคาอยู่ที่ 450,000นะครับ เอาคนทำ จริงนะครับ ความสูงมันได้มากกว่า ต้นที่นี่มันสูงกว่าต้นที่ ผมตัด 14 ไร่นะครับ คนละเรื่องเลย ต้น 14 ไร่ผมมันเป็นไม้ไม่ค่อยใหญ่แล้วก็ ไม้มันเปรียว แต่จำนวนมันเยอะนะครับจำนวนมันเยอะเฉยๆ แต่ที่นี่ไม้มันใหญ่กว่า แล้วก็ความสูง แก้วกว่านะครับ ต้องดูด้วยตัวเองนะครับ จะถ่ายทุกต้นก็ กระไรอยู่ เอาเล็กใหญ่ พากันไปเนาะเล็กๆก็เล็กๆไป เล็กๆนี่ก็มีหน้าสี่นะครับ หน้าสามหน้าสี่หน้าสามได้นะครับ ร้อยกว่าก็ ไม้แดนธรรมดาไม้แดนมันตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม้แดน ผมให้ดูไม้แดนแล้วก็ เล็งแนวเข้าไปข้างในแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่แค่ด้าน ทิศตะวันออกของแปลงนะครับเดี๋ยวค่อยๆเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เยอะอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์ 0959247995 นะครับ อยู่ที่เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าชม อันนี้ซื้อขายได้เลยนะครับ ซื้อขายได้เลย เอกสารโฉนดนะครับ เดี๋ยวจำนวนแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ หมู่ วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ไปดูหลายป่า ส่วนมากผมไปดูไม้ล้อม ราคานี้นะครับ มีประดู่ประมาณ 30 กว่าต้นนะครับ ประดู่ใหญ่ ประดู่เล็กประดู่ใหญ่ปนกันไปนะครับ แต่ไม้สักที่นี่ต้นใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ ต้องมาดูของจริงครับผม ยาวยันนู่นนะครับ เนื้อที่มัน 3 ไร่นะครับ โอเคนะครับ